สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เปิดคลิปมากับฮ้องกากๆ เลยเนาะ <laughs> กุ้มใส่เสื้ออยู่ค่ำมืดตื่นตาเลย พี่น้าพี่นม นี่ช่องยืนขึ้นนะหันน่ะ เปิดคลิปมาก็เห็นภาพ เด้ ตกแต่บ่อนอน หากก็มาแต่บ้านนะพี่น้อง ค่ำมืด เพราะว่าฝนตกลัดทางก็เลยแบบมาค่ำเนาะ ฝนนานเอื้อนพี่น้อง ฝนเสมืองน้อยหนึ่งก็เลยพากันมา ก็เลยค่ำ ตอนนี้ก็กำลังนึ่งข้าวพี่น้อง ข้าวกำลังสิสุกแล้วแหละ สิมาเฮ็ดเมนูนี่ นี่ เมนูอันผัดกะเพรากบเนาะพี่น้อง ตามสไตล์ของสาวปอนี่แหละพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคือหมู่ดอก เฮ็ดคือตัวเอง มักแนวใดก็ใส่แนวนั้นเนาะพี่น้อง ใส่ส่ำมี เดี๋ยวสาวปอสิส่วยข้าวซะก่อนเนาะ เมนูแลงพี่น้อง มาเด้อ กินนำกัน กบกับกบพ่อเพิ่นไปใส่เบ็ดกบได้เมื่อคืนนี่แหละ ได้น้อยหนึ่งแล้วก็แบ่งเอาเมือบ้านนำเนาะ ได้บ่หลาย ก่อนสิไปผัดสาวปอก็สิต้มน้ำพี่น้อง ต้มน้ำต้มซะก่อนเนาะ พอดีแบบอย่างน้อยก็พอแบบสุกๆ แหน่ เพราะว่าตอนเฮาผัดมันแบบเหมือนกับว่า มันบ่สุกคักพี่น้อง มันบ่เต็มที่เนาะ เฮาก็เลยสิต้มซะก่อน แล้วก่อนสิผัดเนาะพี่น้อง ต้มก่อน ขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะพี่น้อง กะส่วนข้อยเนี่ยก็คือแบบว่าต้องต้มซะก่อน เพื่อความซัวความสุกหั้นนะ ก็คือเห็นเขาเฮ็ดเขาก็สิคั่วเลย แต่ว่าข้อยผัดบ่มักแนวนั้นเนาะ ต้มแล้วค่อยเอาขึ้นมาผัด
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
เฮ็ดหยัง สิไปไส ฮะ <laughs> จอมป่วน สิไปไส เอ้ย เบิ่งนะ เบิ่งนะ เบิ่ง สิตก สิตก <laughs> มึงเนี่ยหาขาหา หาเด้ ฮะ แม่นข้อยสิบ่เป็นหลง ความดื้อพี่น้องเอ้ย อันดับหนึ่ง ฮะ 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 สิมาป่วนแล้วบัดนี้ฮะ บ่ลูก บ่ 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 โอ้ย มาพี่น้องหลังจากตัวป่วน ไปนอนแล้วก็ หม้อก็ ใส่หม้อที่เขาต้มเลยเนาะ ก็ต้องไปยังมากมายหรอกเฮ็ดกินเอง หลายคนก็ เขาสิเฮ็ดเป็นแบบ อิหยัง ผัดเผ็ดบ่ เฮาผัดกะเพรา <laughs> บ่ต้องไปเฮ็ดคือหมู่ดอกพี่น้องเฮ็ดคือตัวเองเฮ็ดเองก็แซ่บเองก็จบ หม้อก็ใส่หม้อ ก็ต้มอะไรเนาะ สิมีอันนั้นเนี่ยก็ยานะ มีใบมะขามก็ยามันบ่เป็นหยัง หนังมันข่อยเอาออกพี่น้อง <laughs> บ่มักกินหนังกบนี่ กินแต่ซีนมัน หนังมันสิแยกออกเอาให้พ่อเพิ่น พ่อเพิ่นมักกิน <coughs> โอ้ย แสบดัง ห้องอีกมาอีกเลยเด้อ เดี๋ยวนอนเลยยังอยู่ ส่วนโตนี่เป็นคนมักจ้ำน้ำนะพี่น้อง <laughs> เน้นน้ำ จังหน่อยสิว่าโอ้ยบ่แม่นผัดกบแล้วนี่ต้มกบแกงกบ ลีได้เฮือนข่อยหาถ้าแบบว่า ถ้าเฮ็ดอีหยังกะคันแม่นว่าประเภทพวกผัดกะพงกะเพราอีหยังบ่นี่ ต้องน้ำหลายๆเพราะว่าเขาเน้นใช้น้ำหลายๆแล้วก็เขาไปราดข้าวเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่มีข้าวเจ้าพี่น้องกินกับข้าวเหนียวแต่ว่า ต้องการน้ำหลายๆ จ้ำกิน ปรุงก็ปรุงตามใจมักเนาะพี่น้อง บ่เค็มซะบ่ คือลงหลายแท้ มักน้อยก็ใส่น้อยมักหลายก็ใส่หลาย ลูกก็จามปิดจามแปดเอ้า อย่ามาเด้อลูกอย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ พ่อก็แป้งไฟโคมอยู่ ไฟโคมตายเมื่อคืนเกิบก็ไปกับน้ำอ้าว เกิบก็ปล่อยไปน้ำน้ำอ่องลองอ่องลอง ฝนตกแล้วพักก็เล่นไปกู้เบ็ดได้สินะฝนมาแห้งอะไรเมื่อคืน ได้กบมาหาหกเจ็ดโตนะ เกิบก็ไปกับน้ำไฟโคมก็ตายแบบนี้อ้าวเว้นค่ะ มันมีเกิบขี่เดี๋ยวนี้ เฮ้ยน้ำมันมาแห้งเพียกเอิกเนาะ ลงไปหางมเอาอันก้านเบ็ดพี่น้อง เฮ้ อย่ามาส่อแม่ลูกแม่เฮ็ดกินอยู่ ได้ที่แล้วก็ใบผักกะเพราพี่น้อง ปลูกไว้เองได้ในหัวเหือน เพราะว่าซื้อตลาดมันบ่หอมแบบคือแบบมันเกิดธรรมชาติพี่น้อง ซื้อตลาดมันบ่หอมเนาะ อันนี้แบบหอม ส่วนโตแล้วก็เป็นคนหมัก กลิ่นมันแห้งดีเบิ่งแน่ขนาดใส่น้ำบักหลายเนี่ยนี่ บุกจนเบิดเลย อยู่ตลาดค่ะบ่ได้มีกลิ่นอีหยังเลย ขิวบ่หอม มันบ่คือแบบธรรมชาติ กะเพรานี่ ทั้งบ้านเขาห้องเขาสิห้องพระอีตู่ไทย <laughs> พระอีตู่ไทยแต่กี้หักคิวตั้งแต่ไปกรุงเทพมานี่แบบว่า เขาไปสั่งแต่กะเพราหมูสับบอกะเพราไข่ดาวอีหยังอีสังประมาณนี้นะกะเพราหมูสับ กะเพราเป็ดกะเพราไก่ไปว่าสิหาโอ้กินแล้วว่าแซ่บ กลับมาบ้านจังว่ามักเลยพี่น้องกะเพราทั้งที่ข่อยบ่เป็นคนบ่มักเลยนะแบบเหม็นคิว เจ็บหัว แต่ซุมื้อนี่ตั้งจากที่ ไปกรุงเทพมาแล้วก็มักเลย <laughs> ไปเสร็จเรียบร้อยเลยพี่น้อง หอมห่วยห่วย กะเพรากบ ซิมก่อน นัวแล้ว นัว แล้วแต่พี่น้องสไตล์ไผสไตล์มันเนาะหมักไผหมักมันว่าซั่นเถาะ สาวแมงปอก็มักในแบบของสาวแมงปอเนาะ บ่ต้องไปหาว่าผัดบ่คือกันเนาะพี่น้องหมักไผหมักมัน อย่างก็แบบ มีส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นหั้นนะ เรียบร้อยจ้า เด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเนาะเมนู กะเพรากบ ผมก็สิตั้งๆหน่อยจักหน่อย <laughs> มันพี่น้องช่วงนี้กบกำลังเริ่มมันเนาะ เคลือบๆบ่แม่นว่าเป็นใส่น้ำมันเด้อตั้งแต่ค่อยคั่วค่อยก็ฮู้ว่ามันมันเนาะ อยู่นี่อ่ะประมาณ จักโตจะจ้องจักโตก็4โตบ่4โตกะตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้อง มัน3มือบ่ซ้ำ3นิ้วบ่ซ้ำ ลุดเนาะ ตัวน้อยเพราะว่าลูกมันพี่น้อง มาเด้อบัดนี้ กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง ได้เรียบร้อยเลยเนาะ เก็บครัวก่อน ทีนี้จังล่างเนาะ เล่นกินยังนะ มาเด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน อันนี้ปลาแห้ง ให้กินข้าว ข้าวก็เรื่องพญาอันหวด อันหนึ่งหวดใหม่เนาะพี่น้อง เห็ดพัดกะแบบ คาบเรื่องมันยังบ่ออกนะ ข้าวเรื่องไปนำ กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ กินได้ข่อยทาแป้งอยู่หั่นแหละ หิวข้าวก็หิวเลยค่ำเลย ปกติมันก็กินกับข้าวเจ้าแหละ รสส่วน พอมันยังทาแป้ง ไฟฉาย กินก่อน สำหรับเมนูนี้ก็ มีเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมซื่อๆดอกว่า อาหารแลงของเฮาเนาะพี่น้องก็จะเป็นอันผัดกะเพรากบนี่แหละ ก็จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์หน่อยเด้อกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ลูกอ่อนเฮ็ดคลิปต่อๆไปแหละพี่น้อง ก็ ดนๆหรือบามื้อหนึ่งสองมื้อค่อยได้ลงหั่นแหละคลิปก็ได้ยาก คือที่ก็ยากพี่น้องเบิ่งฝนก็ ยังรินอยู่ตอนนี้ก็ได้ รินอยู่หยดๆโอเค ไปก่อนพี่น้องฝันดีเด้อจ้า